โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Gtm Gamer ที่เกม Roblox map King Peach นะครับหรือ King Legacy ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาหา ดาบทาฟาก้ารอนะ แล้วก็รอตี เจ้าทะเลด้วยนะ ก็คือเงินยังไม่พอหรอกแต่ว่า quest แรกทำไปแล้วนะ ต่อไปจะทำเป็น quest ต่อ quest เลย ทำ quest ที่2นะครับ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ทำ quest ต่อไปเลย อะไร เทิร์นมาอยู่ด้วยเนี่ยกดแล้วเนี่ยต้องออกจากที่เก่าก่อนดูทรง ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะ เดี๋ยวขอ อะไร มีอะไรให้ขอ ฟุตกูก็ไม่มี ซอสกูก็ไม่มี เครื่องแต่งกายอะ ดาบหรือ เอาอะไรอะ มาขออะไรกูเนี่ย คนไหนวะเนี่ย กูไม่มีของอะไรจะเอา ใครวะเนี่ย ก็กูไม่มีไง กูไม่มี เสียเวลาหาดาบผมปะเนี่ย ไอ้ หงุดหงิดนะเนี่ย เอาจริง เทศของเทศอะไรอะ นะขอ ศึกษาก่อนศึกษา เกาะทะเลทรายอยู่ซีกไหนของโลกวะเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อนู่นอาจจะมีเสียงรถผ่านมาขอประทานโทษ เงินไม่พอ เงินมี เท่าไหร่ มีแค่19,600,000เองอะ มีไม่ถึงอะ ดาบเล็กของเอสก็อยากได้อยู่นะ ดาบน้อยๆ บอสตัว คือเท่าไหร่วะเนี่ย1 3,050 3,050ตัวไหน อันนี้ปะ โอเคใช่ นี่เลย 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 เสร็จแล้วก็ รี ปืด แล้วก็เดี๋ยวนะ ต้องศึกษานะ ศึกษาก่อนนะ ก่อนทำมันศึกษาไง แล้วเงินก็ไม่พอนะเตรียมซื้อเงินก็ไม่ได้ ค่าคนใช้ผลไฟ เปิดให้ไปตีบอสที่ใช้ผลไฟเลยอ๋อ เอสมัดอากีตีเป็นกี่ตัวก็ไม่รู้ดาบไม่ดรอปพักที ใช่ไหมใช่ตีไอ้ตัวนี้ไหม ดาบถึงจะดรอป อันนี้ผมไม่รู้อะ เฮ้ยก่อใหม่ เอาว่า เจ้ายังไม่เกิดนะเจ้าเกิดเดี๋ยวก็ อะไรฮะ เจ้าเกิดเราก็ไปตีกันเอง แต่ทำไอ้นี่ไว้ก่อนทำหาตังไว้มีตังซื้อก็ซื้อ นี่เนี่ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืมเปิดฮาคิ นี่ อะไรคิดว่ายิงแค่คนเดียวอะ อย่างเบี้ยวเลย มา เป้าไม่ตรงว่ะ เป้ามันไม่ตรง อย่างชอบ เจ้าเสือ ไปไหนวะเนี่ย อ๋อ ศึกษาครับศึกษา กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไม่เคยหานี่คือครั้งแรกที่หา แล้วก็เงินไม่พอด้วยประเด็นนะ โคตรชอบเลย อันนี้คืออะไรอันนี้คือ quest ของตัวอะไรของไอ้นี่เหรอ ของตัวเหี้ยอะไรวะ เคสต่อไปคืออะไร อ๋ออยู่ก่อนเดียวกัน ทำไว้นะครับตังครบ25 ล้านเมื่อไหร่ก็ซื้อ1,000 กิโล อย่าสนใจผมเลยผมอยากร้องเพลงเฉยๆแล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังไงต่อ ขอศึกษาก่อนนะ ไปตีไอ้นี่ใช่ไหม ตัวเหี้ยสักอย่างไม่รู้จักชื่อมัน คาตาคุริ ตีคาตาคุริฮาคิต้องมีไม่มีคือตายหาอย่างเดียว เพราะไอ้หมัดยางยืดของมันนะทำแบบยังแสบ หมัดโมจิยืดดี บอกเลยโคตรจะเจ็บ และอีกอย่างรัว ไม่โดนอีก เฮ้ย 8.5 ล้าน 19.8 นั่นแหละ ก็คือถ้าทำ quest บอส เดี๋ยวนะ ศึกษาต่อ โอเค20เอา25 ล้านดอลลาร์ งั้นระหว่างรอเจ้าทะเลเกิด ขอพักคลิป ไปตอนที่ฟาร์มเงินแล้วมาซื้อเลยนะ ตัดไป อ๋อ ก็มาต่อกันเลยนะ รับ ต่อนะแต่เงินหาได้แค่นี้นะ ไม่ถึงหรอก เพราะว่ายังหาไปเรื่อยจนกว่าจะซื้อได้ฮะ ตอนนี้เจ้าเกิดคือเพิ่งเกิดเมื่อกี้แหละแล้วผมก็ลืมอัดตั้งแต่ต้นนะ เจ้าหน้าตาเปลี่ยนเป็นโครงกระดูก นายโดนปปิริยาแท้ดูกับพื้นเลย อย่าคำรามใส่ตู้ไม่เอาไม่เอา นี่หมุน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 อย่าคำรามก็พอ พ่นน้ำได้แต่อย่าคำรามพออย่างเดียว ทำไม ไอ้พวกเลือด 70,000 มันไม่แทงวะ ไอ้ให้กูเลือดน้อยๆแทงเนี่ยนะบ้าบอนะ นี่ ถ้าเป็นผลน้ำแข็งแล้วตีน่าจะดีนะเพราะว่าใช้ดาบฟินิกซ์ได้ ดาบฟินิกซ์ดาบดีดาบเด่น ดาบมีแต่คนอยากได้ ช่วงหาดาบฟินิกซ์ผมไม่ได้อัดนะครับเพราะ ก็ไม่คิดหรอกว่าจะอัด ไม่คิดจะทำหรอก <coughs> กับตัวหลักนะมันไม่คิดว่าจะอัดตัวหลักหรอกเอาจริง กะจะอัดฟาร์มตัวรองตั้งแต่ต้นให้ดูนะ รหัสเบคอนนะ อะไรกูอีกแล้วนะ มีแต่คนอยากได้ ตายไหมนะ มันรู้มันเทรดไปทั่วเลยนะตั้งแต่ระบบเทรดมา ดูดิ เทรดไปทั่ว ไปถามกูสักคำกูอยากได้ไหมของที่พวกมึงเอามาให้กูอะ อย่าคำรามก็พอเขาบอกว่าอย่าคำรามก็พอ พ่นน้ำได้พ่นอะไรได้หมดแต่อย่าคำรามใส่กูไม่เอา เกลียดตรงคำรามอะหนียังไงก็หนีไม่พ้น มากันตั้งเยอะไม่ตีช่วยกันนะ นี่ คือ รับตีนไปรู้เองอะพวกเองรับตีนไปเลย รับซ้อนเตียนไปเลย ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวหรือจะสั้น อันนี้คือต่อจากเมื่อวานเลย ต่อจากคลิปเมื่อวานเลย คลิปเมื่อวานมัน ทำ quest ของดาบรอใช่ไหม ของทำดาบของทำ quest ซื้อดาบของเจ้าเสือ ใช่ แล้วก็ ตัดช่วงไปหาเงิน แต่ว่าหาน่าจะยากพอตัวอยู่ ตอนแรกว่า 2.5 ล้านเนี่ย คือแบบ2 ล้าน2 ล้าน 5อะไร แต่ไม่ใช่ 25 หลัก ก็เลยแบบไอ้เหี้ย โอ้โห ถ้าฟาร์มกี่วันเนี่ย ถ้าไม่ตีพวกเจ้าทะเลหรือบอสก็ยากที่จะ drop นะฮะ นั่นแหละ ก็ ฟาร์มเอา เนี่ยตีพวกเนี้ยไป อย่า ยิงคนอื่นนู่นไป ยุ่งกับฉัน นี่ใครหลงเข้ามาว่าทำไมดาบฟินิกซ์มันมีแต่คนต้องการ บางคนเห็นหายากปะ แต่บางคนเห็นหาง่าย อย่างของผมนี่รู้สึกว่าถ้าตีบอสไป2ตัวนะ ตั้งแต่ที่ ไม่สิ ไม่2นะ ถ้าเอานับเวลตันอะตีไป2ตัว แต่ถ้านับเวลตอนเวลยังไม่ตันก็ประมาณ น่าจะ4ตัวได้ น่าจะเป็นตัวที่4ที่ได้ ใช่ ตีตัวที่4ได้เลย แต่ไอดาบของไอเนี่ย ไอเคียวกับ เนี่ยของเนี่ย แม่งไม่มีสักอันเลย อย่าหันหน้ามากูได้ไหม นั่นแหละ สำหรับโปรเจกต์ไหมครับ รอไปเถอะ รอไปก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้จะซ่อมแซมเติมแต่งบ้านตรงไหน เฮ้ย อ๋อ แล้วก็สำหรับ GTA นะครับ ตอนนี้ผมหาเมืองใหม่ได้แล้วนะครับ ที่ไม่ใช่ดูเมืองดูไบนะ เมืองดูไบรู้สึกว่าแหลกมาก ตามตรงว่าแหลกมาก ลำพังจะเล่นอย่างจมเลย ตกแมปไม่ยับ ไม่ยับคืออะไรวะ ตกแมปแป๊บยับเลยอะ อาจจะรำคาญเสียงแก๊ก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 นะ ทำใจเถอะ สำหรับชินโดไลท์ ก็ ไอแผนการ stream เหมือนการเล่นผมมันหมดไปแล้วนะ ถึงจะได้10หางมา ก็ นั่นแหละ มันเบื่อ ผมฟาร์มก้าวหางไปตั้งเวล 1,700 มั้ง ผมก็หยุด ต้นเบื่อนะ ยังไงกันก็เบื่อเอาจริง ยังกันขนาดนี้เปลี่ยนแมปใหม่ก็น้องๆเขาอยากให้เปลี่ยนน้องๆนี่ก่อนนะ ที่แบบเปลี่ยนเล่นกันด้วยบ่อยๆก็ไม่อยากให้เปลี่ยนกันไม่ชอบแบบนี้เขาบอก ไม่ชอบแบบคิงหรือเคสซี่แต่บางคนก็เล่นอยู่นะ แต่บอกไม่อยากให้ stream ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ถ้าไม่ stream เดี๋ยวเอาไปอัดคลิปเอาแล้วกันนะ อย่าคำรามก็พอ เสียงโลกคำรามเย่ ฟ้าคามจะมืดมัว กลัวตีโดนไอ้เยี่ยนมากเลย ถ้าคำหยาบขออภัยด้วยนะก็ มันคือตัวผมเนาะคือ จะให้ฝืนพูด ดีตลอดก็ไม่ได้ ก็ต้องมีหลุดบ้างแหละคนเรามันไม่เหมือนกันนะ ซึ่งผมหยาบไปแล้วแหละเอาจริงผมหยาบไปแล้ว ผมเป็นคนอย่างนี้แหละ หยาบหน่อย ไม่หน่อยอะไรเยอะเลย ยังไม่ฟูนฟู หันหน้ามาทางนี้แต่ยิงไปทางอื่นไอ้บังกรไม่แทงอ่ะ จริง บังกรไม่แทงเลย กำลังจะปั่นเลย กำลังจะปั่นกระดูกเลย โอ้ยคำราม เออ ไปใช้ผลหิมะวะ มึงจะเอาชีวิตกูเลย ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี เฮ้ยตีถึงกูนะเนี่ยมึงเนี่ย อย่าดู เล็งแต่กู ปั่นเขาให้ พอปั่นแล้วก็มุดน้ำหนีกู อีกดอกหนึ่งไปดี อย่าหันมาทางนี้คนอื่นมีให้ตีเยอะแยะ ให้ตี ไม่รู้จักตีเหรอ ตีฟินิกซ์เหรอมังกรก็ไม่ช่วยเยี่ยมเลย จริงมังกร skill พ่นไฟมันแรงมากเลยนะ บอกตามตรงเลย คนที่เล่นมาก่อนกูก็รู้แหละกูจะบอกเขาทำไมเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าแบบนี้คนเล่นเยอะผมเพิ่งมาติดตอนช่วงเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ที่แบบฟาร์มทั้งวัน ฟาร์มทั้งวัน อันนี้ก็ขังกูอีก ดีจริงๆเลย ดีมัน คือบอกว่าดีมัน damage ทีละ900โดนคำรามใส่ทีแทบตาย ใช่ไหม หันมาทางนี้ไม่เอาไม่เอา โอ้ย เอาแล้วดาบฟินิกซ์ใครตีกี่ตัวได้ก็บอกผมด้วยนะผมตีไป4นะ สำหรับดาบไฟ ดาบฟินิกซ์นะตีไป4ตัว ก็ ไม่สามารถทิ้งให้เพื่อนได้นะเพราะเพื่อนมันบินทางอากาศไม่ได้ ดูสภาพแต่ละคนสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย โอ้ยเกือบตาย เกือบเป็นฟินิกซ์ จมน้ำแล้ว ปีกเปียกไปหน่อยโทษทีบินไม่ขึ้น <laughs> ปีกเปียกไปหน่อยโทษทีบินไม่ขึ้น ผลแสงเอาเวกเหรอ ผมไม่เคยกินผลแสงนะสุ่มได้แต่ไม่กิน เคยใช้แก๊สมาก่อนนะตอนแรกก็ใช้ผลไฟใช้แก๊สแล้วก็ ใช้ฟินิกซ์ก็ drop จากกล่อง tier 1มั้งคือน่าจะได้ ไม่ tier 1ก็ tier 2นี่แหละจำไม่ได้ ตอนได้มา อย่าคำรามใส่กูแล้วอย่าพ่นน้ำใส่กูได้ไหม คนอื่นก็มีอ่ะโอ้ถึงว่า เอ๊ะ เนี่ยมังกรไม่ช่วยเหี้ยเลยรอแต่เก็บของนะไอเวน นี่นะ นี่ อย่าคำราม บอกอย่าคำรามก็คำรามเก่งจังเลยมึงเนี่ย โอ้ยคำรามอัดหน้ากูซะด้วย ออกมาก่อนออกมาก่อนไม่ไหวหิวเลือดกัน เรียบร้อยนึกว่าตาย อุ้ยคนตาย ไม่ตายจริงดิ ตั้งเนิ่นนานไม่พากันมาตีช่วย เชิดตกเยอะนี่ไง เหลือล้านกว่าละ 1,100,000 ว่าผมต้องเติมตังค์ซื้ออีกพีคูณ2ไม่จำเป็นนะครับ ซื้อมันนี่คูณ2ดีกว่า อย่าคำรามใส่กู เข้าใจว่าพูดไม่ฟังนะคะ ไอเวน อะไรจริงๆแล้วเหี้ยประเด็นอะ คือนะคือมึงขังพวกกูไว้ในนี้แล้วกูออกไม่ได้ถ้ากูตายกูก็บินมาไกลแล้วมันใกล้ตายแล้วเนี่ย เหี้ยไม่รู้เรื่อง จะขังอะไรก็กรุณาแหกตาดูด้วย ว่ามีคนอยู่ข้างในหรือตีมันอยู่ข้างในไหม อย่าพ่น ไม่อ๋อ นี่ไง นี่ไง หมดแล้ว skill โจมตีกู หมุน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 ปั๊บอิสระอุ้ยได้7 candy อะ ไม่ได้ gem ว่ะ โอ้ เอาว่ะ กล่อง tier 1 โอ้ my god เฮ้ย ผลอะไรอะผลสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนเหรอ หาไหม เก็บได้ไหม เก็บอัพไว้ คุณเอามันเก็บไม่ได้ ก่อนอื่นเลย ไป อ่ะ เออเอาไปผลสั่นสะเทือนเอาไปไปละ ไปละบ๊ายบาย ตอนนี้มี20 gem มี7 candy candy ดูยังไงวะ ตรงกระเป๋าเหรอ เครื่องประดับ เนี่ย อ๋อ นี่คือการเทรดของ แคนกลุ่มผ้าพลัง กระเป๋าไหนแคนดี้อะ เนี่ย ร้านค้า อันนี้คือโยรุผมต้องซื้อที่เก็บผลมาก่อน จะได้เก็บผลแล้วไว้เยอะ ตอนนี้รอ Robux เข้าอีก5วันนะพอเข้าแล้วก็จะได้ซื้อที่เก็บผลมา กูจะบินมากลับทำไมเนี่ย respawn เอาลืมเฮียกัน respawn ไม่ได้เกิด เกาะเริ่มต้นนี่หว่า ผมซื้อ spawn ที่ก่อนนี้ผมตีมันตีใครดู ใช่ตีของหาใครตีไข่หาตีหาไข่ตีไข่โดพูดผิดตินพันไปแล้วอุ้ย ตีคิดเจ้าทะเล15 นาทีเลยวะ โอ้โห20 กว่านาทีแล้วเนี่ย ไม่ <coughs> เป็นไรฮะก็เจอตัวแบบนี้ไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้ชายก็เล่นนะผมเล่น พอแค่แต่งตัวเปลี่ยนแนวเป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิงเฉยๆเพราะผมชอบเล่นตัวผู้หญิงอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นความชอบเล่นตัวผู้หญิงอ่ะก็เลย เล่น แล้วกัน เอาละสำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้ วันใหม่แล้วกัน ที่จะ มันดูทรงมันน่าจะยาวนะมันคลิปมันจะยาวมากเลยด้วย เอาจริง คลิปเก่า9นาทีอันนี้ก็30กว่านาทีแล้วเนี่ย โอเคครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย